ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Hero of Newerth หรือว่าเกม HoN นั่นเองครับซึ่งวันนี้ผมมาเล่นเป็น <laughs> ฮีโร่ที่หลายๆคนน่าจะชอบกันมากนะสำหรับไนท์ฮาวตัวนี้ที่มี skill wind walk ได้ตลอดเวลาเลย <laughs> ก็ หลายๆคนชอบเล่นกันวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงอะเกมนี้เฮ้ผมก็เป็น item อย่างนี้นะฮะ โอเคสำหรับ skill นี่ผมจับเป็น skill สองนำนะ เพราะว่า มันลด cooldown ลงทำให้เราสามารถใช้ได้ บ่อยครั้งขึ้นนั่นเองฮะแล้วก็ที่เลเวลสี่จะอัพ skill หนึ่งไว้แค่หนึ่งพอนะ เอาแบบ จะพูดไงดีอ่ะเอาแบบให้มันใบ้สักนิดนิดหน่อยอ่ะไม่ต้องแบบ หวังพึ่งอะไรมาก <laughs> แล้วก็อัพ skill สามต่อเลยฮะโอเคสำหรับเกมนี้ก็ ฮีโร่อีกทีมนี้ค่อนข้างหนักนะมี Predator Behemoth Panda Bloodhunter ในตัวตัวจี๊ดเลย skill อะไรวะ ไอ้ skill ที่มันเห็นเลือดนั่นแหละโอ้โหทำให้ปวดมากปวดไนท์ฮาวไม่เขามาถึงตี creep มาปุ๊บมันเปิด ulti สาด Codex ก็ตายแล้วไนท์ฮาว มันเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างเปราะนะตายง่ายมากๆเลยฉะนั้นก็ ต้องยืนตำแหน่งให้ดีๆฮะแต่ว่าเกมนี้เรามีเจลไซอยู่ก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายมั้ง โอเค อ่าบล็อก creep ตาม step ฮะ แต่พ้นโหด ไอ้หรอเขาก็บล็อกกันหมดเอ้ยของฟ้าโคตรโหดเลยอะ ถุงมือสามอันฮะแต่มันมีมือแค่สองข้าง อ่าผมเจอ Bloodhunter ครับผมเป็น skill สามดาวจะได้ last creep แบบง่ายๆในเอ้าเอ้า ไม่ตายนะพยายามยืนหลัง creep เวลา last creep อะ damage เราจะมากกว่าอีกฝ่ายแน่นอน แต่ creep เรานี่ไม่เกี่ยวนะผมว่า โอเค เอา ไหนครับเป็น skill สองเลย ถ้าสู้ Bloodhunter เราต้อง last shot creep ไปได้อะแต่ Bloodhunter วิ่งออกแล้วเราค่อย blink นะเพราะมันจะติด skill สามด้วยนะทำให้เราทำ damage ได้รุนแรงมากขึ้นนะเนี่ยฮะ พยายามเล่นเล่นคนมากกว่าเล่นที่ฮีโร่อะเวลาเล่นไหนเล่นตัวอะไรก็ตามแล้วเจอ Bloodhunter อะเอาให้มันไม่กล้าเข้า creep อะ อ่า นี่ เอาก็ last สบายฮะ Bloodhunter มันจะไปโฟกัสในการ last creep เพื่อเอาเลือด เราก็เล็งจุดอ่อนจุดอ่อน <laughs> มันเติมเลือดแล้วอ่ะ นี่โอ้ยโอ้โหมีสวนนะมีใบสวนด้วยนะ นี่เอ้ยโอ้โหไม่น่าไป ให้ป้อมตีฟรีเลยทีนึง อ๋ออ๋ออ๋อกดผิด อ๋อไม่ได้กินนาที ไอ้ฮะโดนป้อมตีอีกทีนึงโอ้โหไม่ได้คุ้มเลย ข้างล่างก็เหมือนจะโดนนะแน่นอนนะ Predator น่าจะได้ kill ไปฟลัก <laughs> ไม่แน่ประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนก็ได้นะ นี่ฮะยืนหลังมันไม่ได้มันหันมาตีเราอ่ะ นี่หอเป็นหมอกกันแล้วกันจะได้แบบ เผื่อไว้นะแล้ว Predator ก็บัตรลัดตามที่คาดหมายไว้เลย <laughs> วันนี้ผมมาในร่างอวตาร Rabbit Night Bunny นะหรือว่ากระต่ายนั่นเองฮะ One Eater <laughs> เป็น limited รู้สึกว่าจำเพิ่งมาเปิดขายแล้วว่าผมซื้อไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้วไม่ถึง ถือไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ใช่ดิซื้อตั้งแต่มันเปิดขายเอาง่ายๆเลยโอ้โห แล้วทีมเราก็ตายอีกตัวนึงนะ เริ่มตึงแล้วเกมนี้ มาดูครับว่าไนท์ฮาวตัวนี้จะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน โซตีนี่รู้สึกว่าจะฟาร์มช้ารู้สึกว่าจะไม่ได้ดูคลิปที่ผมสอนเมื่อกี้ <laughs> เออแนะนำให้เขาไปดูแต่ไม่ต้องหรอก โอเค บัตรฮันเตอร์หานะบอกไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่า หลายๆคนไม่ชอบดู map กัน เดี๋ยวโดนด่าจะได้ไม่มีข้ออ้างมาด่า เฮ้ยเวลหกพอจะวิ่งเลยนะเพราะว่า มันต้องฟาร์มมากอ่ะมันเป็นโหมด ซี เอ็ม ใช่ป่ะแต่ในฮานี่มันต้องพึ่ง item เยอะพอสมควรนะถ้าเป็นโหมด normal อ่ะ เพราะโหมด ซี เอ็ม นี่มันวิ่ง gank ตั้งแต่แรกได้เลยนะมันแบบถ้า gank fail ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้า gank ได้แค่ตัวเดียวมันก็รวยขึ้นมาแล้วอ่ะอ่าแต่ถ้า normal นี่ gank fail นี่ยาวเลยนะ เล่นไนท์ฮาวเป็น carry แล้ว gank fail <laughs> ยาวเลย โอเคผมก็เวลหกเรียบร้อยแล้วไอ้ผมไม่ซื้อดีกว่านะ ผมไปซื้อข้างบนนะเดี๋ยวจะไป gank ข้างบนด้วย อ่า แต่ว่าชาลอตนี่ก็แก้ทางไนท์ฮาวได้เหมือนกันนะ จาก skill อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเอ้ยแวะดีกว่าฮะโอเค เขาเรียกว่า skill อะไร <laughs> skill ไพ่อะที่มันมีไพ่บนหัวแล้วทำให้เปิดการมองเห็นของอีกฝ่ายทั้งหมดเลยนั่นแหละอ่า เอ้า ตึงฮะโซติสโดนคีป่าค่ะ ไอ้รู้สึกว่าจะ save นะวิ่งไปเอาขวดโหที่ถ้าวิ่งมาแล้วนกวิ่งมาส่งขวดนะซวยเลย จะสู้ได้ไหมวะสู้ได้นะสู้ได้แหละ นี่ครับใบ ไปอีกทีนึงโอเคอะเก็บไปหนึ่งตัวง่ายๆนะเก็บอีกสองตัวได้ง่ายเหมือนกัน ไม่ยากเท่าไหร่หรอก แต่ก็ยากนะเราไม่มี skill หยุดเลยแต่ถ้ามันวิ่งซิกแซกอย่างนี้แล้วก็เหมือนจะวิ่งร้อยเพื่อนนะ หกแล้วฮะตายบ๊ายบาย โอ้โห มันจะวิ่งล้อแต่ว่า เจราไซนี่ไม่เห็นนะรู้สึกว่าเจราไซจะไม่เห็นนะแล้ววิ่งตามไปเพราะมันไม่เอาผมรอผมเลือดเต็มไงเจราเลือด เลือดครึ่งหลอดอ่ะเออ <laughs> ก็เลยตายแบบโดยปริยายพูดไงดี บัตฮันเตอร์ก็น่าจะได้ kill ไปใช่ไหมไม่ใช่นะ เป็นแพนด้าโมเนียมอะได้ kill ไป ผมก็ได้ kill ไปแล้วหนึ่งตัว สำหรับ item ชิ้นแรกผมคิดว่าจะออกเป็น Elder Parasite นะเพราะว่ามันตีแรงอ่ะตีแรงแล้วก็ตีเร็วแต่ถ้าหมุน normal นี่ก็ต้องคิดหนักหน่อยนึงครับว่าจะออก อะไรดีเพราะว่าถ้าออก Elder Parasite เมื่อก่อนมันจะทับกับชูเกนเฮดเนี่ยฮะแต่เกมนี้เราไม่จำเป็นต้องออกชูเกนเฮดก็ได้มั้งเพราะว่า อีกทีมนี่มีแพนด้าตัวแก้ทาง แก้ทาง ไม่ใช่ตัวแก้ทางชูงินเฮดไม่จะพูดว่าตัวแก้ทางไนท์ฮาวเกือบละเนี่ยเอามันเลย เอาหน่อยฮะเอาหน่อยเราจะไม่รีบบิงนะ นี่เราค่อยบิงตอนที่เขาวิ่งหนีไป อ๋ออ๋อ โอเคได้คิวเหมือนจะไม่ลัดช็อตผมอะ พาราไซวิ่งมาไม่ใช่พาราไซเพซิเลนวิ่งมา <laughs> ก็ดีครับผมได้คิวผมว่ายิ่งมี item เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ดีดีแล้วผมจะเก็บกดลูรินวิททำไมวะเนี่ย <laughs> ทั้งที่มันก็วินวอล์กตลอดเวลาอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวจะวิ่งไป gank lane บนนะโซติสเรียกโซติสนะ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไปเอาของ โอเค โซติสฮะ นี่อัพ skill หนึ่งนำไว้นะรู้สึกจะเล่นสายมา gank โดยเฉพาะเลย แพนดาโมเนียมอ้าว สวยละอ๋อโซติสเข้าไปตันให้เพื่อนได้นะอ่า นี่นะผมไม่รีบปิงนะ โอเค ก็ได้ kill ไปนะทีมเรา นี่ผมจะไม่รีบออกรองเท้านะผมจะเอาเป็นเอลเดอร์ก่อนเลยชิ้นแรกชิ้นแรก นี่เอาเป็น skill สามเพื่อเพิ่มความแรงเพราะว่าบอกให้เราใช้แค่ใบก็พอแล้วแบบไม่ต้องหวังตีมิดอะไรไม่ต้องพึ่งมันมากอ่ะ ขอแค่ใบได้สักระยะหนึ่งก็เพียงพอแล้ว โอเคเอ้ย warp ล่างฮะล่างเหมือนจะโดนบวกนะ เบฮีมอสเข้าข้างหลัง <laughs> เข้าข้างหลัง โอเคเอ้ยเหมือนพีเดเตอร์จะตายนะแล้วผมก็มาช่วยซ้อนเพื่อนนะ โอเคนี่ครับใบอีกฝ่ายก็ skill ไม่ได้แล้ว โอเคทีมเราก็ได้ kill ไปละ เดี๋ยวว่า โอ้ยทำได้ดีนะจังหวะนี้ ทำได้ดีฮะโอเคก็ออกมาเป็นเนี่ยว่า ทำการต่อสู้โหเห็นไหมถ้าหลอดที่มันใส่ไพ่ไว้บนหัวเลยนะจะได้เปิดการมองเห็น ในฮาว <laughs> มันมองเห็นวินวอล์กอ่ะนั่นแหละมันค่อนข้างขี้โกงแล้วก็เพซิเลนอีกตัวนึงครับแต่โชคดีว่า ทีมเราหยิบมาก่อน <laughs> อีกทีมเราจะหยิบมานะอ้าวแล้วพีเดเตอร์อัพกดดัด มีกดดัดด้วยนะ โหตายนะไม่รอดแน่นอนรอดยากรอดยากแต่กดดัดไปแล้วอ่ะ ยังไงดีจะสู้ผมจะสู้ได้ไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะโอ้โหมันไม่ได้อะถ้าออกไปนี่มีมีหวังตายแน่นอน <laughs> รอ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 เพื่อนมาฮะเดี๋ยวฟลักก็วิ่งเข้ามานะ ยังไงไปเฮ skill ไหมโอ้โหไม่โดนนะไม่โดน เกือบเกือบเกือบ นี่ฮะใบเลย อ่าเอ้ยโอ้โหมีกดดัดด้วยนะ โอ้โห สู้ไม่ได้หรอกวะ ต้องรอเพื่อนอ่ะต้องรอเพื่อนมาไม่งั้นตายแน่นอนโอ้โห อย่างนี้มีสิทธิ์ตายสูงนะบัตรบัตรไม่มี ulti นะโชคดีโชคดี บัตรมี ulti ไปหวั่นเลย อ่าเพื่อนเราก็ถอยมาดีถอยมาดีมาซ้อนแล้ว นี่ฮะบัตรฮันเตอร์โอ้โหอยู่กันสามตัว เอ้ยเร็วต้องรีบ warp ไปแล้วเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันการแน่นอนโหเจลาไซรวยนะมีรีมานาด้วยอ่ะ ผมเรียกเพื่อนมาบอกตอนนี้ผมฆ่าใครไม่ได้นะเพราะว่าอะไร ว่าไนท์ฮาวมันมีแค่ skill สำหรับ last shot อะมันต้องรอแบบ ได้พวกคอน stun คอนมึนอะไรพวกนี้มาก่อนมันถึงจะโหดโซติสก็วิ่งมาไม่วิ่งนะโซติสช้าไปหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร เผื่อทารอดวิ่งมาทางนี้แล้วเจอผมน่าจะ warp ล่างนะน่าเสียดาย แต่หยวนหยวน หยวนหยวน อ่ารอรอโหถ้า warp ล่างนี้ได้ kill ไปแล้วอะ โอ้โห fail อะค่อนข้าง fail ตัดสินใจผิดเลน ได้อยู่อะฟักก็เล่นดีนะ ฟักนี่โหดพอสมควร สำหรับ rune ที่ไนท์ฮาวต้องการนี่คือ double damage แน่นอนนะเพราะว่า จะเพิ่ม ความช่ำ เฮ้ยผมไม่รีบนั่นนะเฮ้ยมัน wind walk โอ้โห ได้ rune นะถึงว่าทำไม rune ไม่มี อ่า double damage นี่เป็น rune เทพเจ้าสำหรับไนท์ฮาวนะว่าจะ blink ทำ damage ได้รุนแรงมาก พยายาม blink ตอนนี้อีกฝ่ายวิ่งหนีอะตอนอยู่ข้างหลังอีกฝ่ายฮะ แต่ถ้าเราจะ gank อะไรเงี้ยเดินเข้าไปใกล้อีกฝ่ายก่อนเลยครับเราค่อย blink เข้านะตีสักทีหนึ่งก่อนให้อีกฝ่ายพะวงแล้ววิ่งหนีไปอะแล้วค่อยใช้ skill สอง blink ตามไปนะอ่ามันจะได้ประสิทธิภาพมากกว่า ใช้ skill แบบ blink เข้าไปเลยนะ โอเคฮะเราก็นี่หา gank หา gank อ้าว ใบฮะใบแล้วก็ ulti อ้าวไม่ได้ last ดีกว่า นี่ฮะกด Elder ไปเลยวิ่งไล่เร็วมากอ้าว โหไม่ทันนะทันแหละทันแหละทันแหละ
มาแล้ว มาเพิ่มเลือดถ่ายไหม
โหไม่ได้นะน่าเสียดาย นิดเดียวนิดเดียว โหทีมเราก็ support กันเต็มที่ <laughs> มีกดดันทิ้งท้ายนะตะกี้ โอ้โห เฮ้ยมีมีปักวอร์ดนะปักวอร์ดปักวอร์ดแต่ ward ward ส้มนะเพราะว่ามันไม่เห็น ward ward ส้มตรงไงเขาไม่ได้ปักวอร์ดฟ้าผมก็โชว์ช่ำโชว์เซียนได้ฮะเรามีเจลา กลอกกลอกกลอ ขอเกาะฮะเกาะเจลาผมเข้าไปซ่าเลย ไป รอรอรอ รอสักวัน เอ้า ใส่เกาะอะไรให้ผมอ่ะ ไอ้ยทำไมใส่เกาะให้แน่นอ่ะไม่ใส่ให้ผมวะไม่เป็นไรได้คิวเหมือนกัน <laughs> งงนะเจลา เออโอ้โหโซตีนี่ก็ solo queue แพนด้าเลยนะ โหดมากโหดมาก นี่ผมก็กับเป็นนี่เลยฮะเอ้ยซื้อแล้ววะ โอเค นี่เดี๋ยวเพื่อนบอกเดี๋ยวจะบิงเข้าไปเปิดให้เลย เกาะมา ผมอยากได้เกาะว่ะเกาะอ่ะเฮ้ยเกาะ เกาะมาสักที่ดิ เจลาไซไม่ใส่เกาะให้ผมได้ให้ละให้ละให้ละโอเค เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนเกาะมันจะไม่กันไอ้นี่นะ โอเคตีสู้เลยครับตอนนี้ ว่า อ๋ออ๋ออ๋อมั่วมั่วบิงบิงบิงไปไหนไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยไปไหน <laughs> คุยกันก่อนซัดไม่ได้ละ damage ไม่แรงพอ นะฮะนี่มันเอ้ยต้องพึ่งการ last shot สูงนะแล้วผมตัวอะไรวะเนี่ย มันต้องพึ่งการ last shot สูงอะเพราะว่า มันจะเก่งได้ก็ต่อเมื่อมันมีของอะ เหมือนวิ่งเร็ววะ เออ วิ่งเร็วแล้วไงวะ
บิงบิงไปเรื่อยบิงบิงไปเรื่อย
วิ่งเร็วแล้วไงวะ อีกทีเดียวไม่ทันละอย่างนี้ไม่ทันแล้วนะ อ่าเรามีตัวซับนะ นี่ครับผมใจเย็นนะ
เวลามาเดินมาเดินมา
ไปยันเอ้ยเอ้ยชิเป่ง ชิเป่งอ้าว
มาเร็ว
มันเล่นเจลา <laughs> ไม่สนในฮาวเลยนี่ก็เข้าทางผมเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยได้ไหมไม่ได้นะ ก็จะยุติการโหวตแค่นี้ แต่ตะกี้แปลกมากนะ อืม มันไม่เอาผมอะมันไปเอาเจลาเห็นเจลาเลือดน้อยกว่ามั้งเอ้ย ผมเผยตัวเผยใจออกมาแล้วไง นี่อ่ะเรา item ต่อไปผมออกเป็น Constant ฮะเราจะได้แบบ มีอะไรไปแหย่มมาเขาได้บ้างอะ มาเก็บมาเก็บผมเก็บไปก็เท่านั้นละรุนอินวิส
เออบิงไปขอดิ
โอเค เหมือนจะมีวอร์ดยังไม่ปักวอร์ดฟ้านะยังไม่ปักมีวอร์ดส้มอันเดียว อย่าไป มีวอร์ดนานเนี่ยอ๋อเฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีไปไปไปมันมี wind walk อันนี้ wind walk อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเห็นปะวะ วันขวางทิ้งเลยเฮ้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 ยไม่ใช่มั้ง เฮ้ย เฮ้ย เรา wind walk ก่อนนะไม่ใช่มั้ง มันเหมือนรู้วะ ไปวิ่งมาอย่างนั้นเลยเหรอ ใจคอไม่ดีเลย
ระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่า นี่ฮะไปอีกทีนึงอีกทีนึงโอ้ไม่ตายนะไม่เป็นไรเอาบัตรฮันเตอร์แทนก็ได้วะ ออฟนี่แทนก่อนก็ได้ โอเคอะได้คิวเอ้ยแล้วมันติด
อย่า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 
skill ทารอตอ๋อมันจะ stun เข้าหากันนั่นเองผมน่าเสียดายมากเลยทารอตตะกี้ไม่ตายนะ ทีเดียวเองในฮาวเรา damage ยังไม่ค่อยพออะ ขอมีเอลเดอร์ตัวเดียวแล้วไม่มีคนหยุดให้นะอ้าว ผมแต่พูดเจลาโอ้โหฮิวไม่ทันนะ อะไรวะซื้อเกิดเลยเหมือนใช่หัวร้อนนะหัวร้อนจริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่หัวร้อน ไป โหบิงนี่ระยะใกล้มากนะ รีบบิงไปเลยฮะเรารีบ ต่อจังหวะฮะต่อรถ นั่งรถเมล์สองต่อ ผมไม่น่าซื้อนะจะได้ตังค์แต่หัวมันร้อนเหมือนจะเห็นสีแล้วแบบ เพื่อนบวกเสร็จหมดแล้วอ่ะคือซื้อมา ความหัวร้อนทั้งนั้นนะ
ใส่เกาะให้หน่อยใส่เกาะให้หน่อย
บัตรฮันเตอร์มันเห็นนะเนี่ยทำเล่นไป โอเคครับใบมันก่อนเลยโอเค เจลไซก็ฮิวคิวไปได้นะ ตีมันดิตีมันดิไปโอ้โหแรงนะแต่ไม่กล้าเข้าต่อแล้วว่า แรงอยู่นะแรงอยู่ โอ้โห เลือดเหลือตึงหนึ่ง ยี่สิบ อ้าว ลุ้นเทพเจ้ามาแล้ว ได้ลุ้นเทพเจ้าแล้วตอนนี้ผมก็คิวไปกี่ตัวหกตัว assist ไปเก้าตัว assist ไปเยอะมากๆอ่ะ เนี่ยตอนนี้ถ้าหลอดนี่ปิ๊งทีเดียวนี่ไปหวัน ไปหวันแน่นอนแต่เสี่ยงอะอีกฝ่ายนี่รู้สึกว่าจะจัดเต็มเรื่องวอร์ดกับดัตมาเต็มที่นะ พอโดนไปหนึ่งซิงเกิลนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง นั่นไง นั่นไง รีบใบก่อนเลย รีบใบให้ไวเลยฮิวโอเค เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โอเคครับผมได้เกาะนะผมรู้สึก ขับคายขับคายยังไงหาไม่เจอ เฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้โหสู้ได้เลยครับตอนนี้เพราะว่าเรามีนั่นอยู่แล้วอ่ะ โอเค ที่ไม่ได้คิวอะตายหมดเลยอะ อีทีมี่โดนเจนไม่เจอะเอ้าเบเฮมอสเกิดเอ้าอ๋อเบเฮมอสมันตายตัวแรกไง เอ้ยหรือไม่ตายวะ หรือตายแล้วมันเกิดไว ไม่เอาดีกว่า จริงๆไม่น่าซื้อเกิดเลยอะผมได้คอนตานไปแล้วเนี่ย นี่เรามี double damage นะค่อนข้างแรง แรงมากเลย นี่ได้มาแล้วคอนสตัน หรือบูทไลเซนเอ้า นกยังส่งไม่ถึงเลยเย็นดีเพื่อน โอเค อืมดูแล้วผมไม่ได้ kill สักตัว จังหวะตะกี้หรือจะได้ไม่ได้สักตัวจริงๆก็มีวอร์ดแน่นอนนะเสี่ยงมากแต่เอาดิ ถ้าเพื่อนเข้าขนาดนี้แล้วแล้วก็นะได้ได้ kill แล้วตัวหนึ่งเฮ้ยเพื่อนชาร์จฮะเพื่อนชาร์จ ชาร์จไม่โดนนะโอ้โหน่าเสียดายพีเดเตอร์ก็ได้ฟ้า
เอาเอานู่นอ่ะ
โอ้ยชิบเป๋งอะ นี่ผมไม่มีคอนสตันเนี่ยเลยหยุดใครไม่ได้เลยอ่ะต้องหวังพึ่งการหยุดจากเพื่อนอย่างเดียวนะ เลขฝ่ายนี่ฮีโร่พิ้วๆทั้งนั้นนะ เฮ้ยติดโอ้โหชิบเป่งแล้วนะมีสิทธิ์ตายได้แต่ว่าไม่มีใครเข้าอะ ไม่มีใครกล้าเข้าอ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยอืมไม่ทันอีกแล้ว รู้สึกว่าไนท์ฮาวมันจะไม่เฮ้ยเอาฮะเอาฮะผมมีนี่นะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้เกาะเกาะเวทอะทำให้เราไม่โดน damage อะไรเลย แต่ว่าโดนแพนด้านะโดนแพนด้ากระโดดไหนวะ เออเอาดิมีคอนตันอะเอาดิเอาดิเอาดิเออ มาดิมาดิ <laughs> ทีมเราผมก็ซับดีนะนี่มีคาถาผักสไลเตอร์ออกมาให้ด้วย อีกทีมก็โหวต concede ไปครับไม่รู้ว่าจะ con จริงหรือเปล่านะ เฮ้ยเอาดิ กลัวที่ไหนเอ้ยมัน slow อะ ทาร์ลอดนี่มันตัวเกิดมาแก้ทางไนท์ฮาวเลยนะ หรือเปล่าไม่รู้แต่มัน มันโหดเกมแล้วผมก็ บ่นมันเกมนั่นแหละ นี่ยังไงต่อยังไงต่อ ทีมก็โหวต concede รัวๆนะแต่ว่าอีกทีมนี้ carry ค่อนข้างเยอะเอ้ย ผมลืมมาบัตรฮันเตอร์เห็นผมมาใช่ป่ะชัดเจน ลืมมา <laughs> ให้อยู่ต่อได้มีหวังกับหวันกับพัน ไปหวันกับบ้านโอ้โห โอ้โห กว่าจะเอาลงนี่นานพอสมควรเลยนะไอ้ฟลักเนี่ยฟลัก บอกป้าบอกว่า <laughs> อ่าทีมต้องมาเอาคีนแน่นอนนะแต่เจลาไซไม่อยู่ผมก็ไม่เสี่ยงอ่ะเสี่ยง อืมในฮามันค่อนข้างเปราะแต่เลือดพันเจ็ดนี่ไม่เปราะเท่าไหร่นะ <laughs> ไม่เปราะเท่าไหร่ผมยังไม่ออกนะครับเอ้ยมันมีวอร์ดฟ้ามันก็เห็นผมเลยหรือเปล่าวะ เออเฮ้ยมีใครออกดูดเลือดหมูด้วยฮะโซตินมีเงินเท่าไหร่นะสี่พันสอง โอ้โหดองไว้ทำไม เฮ้ยเผื่อผมบอก วิ่งโบดีกว่าหา item ชิ้นต่อไปนะแต่เพิ่มความแรงแบบ เต็มที่เลยยังไงล่ะ ใส่เกาะ โอ้โหเต็มที่ฮะเอาใส่เกาะให้นั่นไปแล้ว ให้เพซิเลนไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ก็มีฮิวด้วยนะ เอา โอ้โหติดนะติดเพื่อนนะอุตส่าห์กดชูงินเฮดไม่ใช่ดิเดี๋ยวเด้อเอ้ยชิเป๋ง ต้องรอ <laughs> เย็นเย็น เพราะว่ามันไม่มี skill หนีมี blink แต่ว่าอีกฝ่ายนี้ก็ใบ้ได้หลายตัวนะ ค่อนข้างกวนประสาทแต่ทีเดียวฮีโร่อีกฝ่ายนี่ แต่ฮีโร่เรานี่โหดหว่ามีทั้งฟลักทั้งเพซิเลนทั้งเจลาไซอะทีเด็ดเลยเจลาไซเนี่ย นี่ยแพนด้าโมเนียมกระโดดเข้ามา เราเล็งช็อตลัดช็อตให้ดีๆ แล้วก็ไม่ได้ เออตัวผมอยู่ไหนน่ะอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อตายให้อย่างนี้ไม่รอดนะว่าละไม่ใส่เกาะให้เราอ่ะ เดี๋ยวก็โทษเขาไม่ได้อ่ะ ทีมเราวอชนะไง <laughs> ทีมเราชนะนะพูดไม่ไม่ได้ยินนะฮะไม่พังว่าเฮ้ย <laughs> ได้ยินไม่ด้วย โอ้ไม่ใส่เกาะให้ผมสักทีไงประเด็นอ่ะ
The Legion barracks are liquidated.
ไม่รู้อะไรไม่ได้ยินพูดอะไร ผมอยากได้เกาะมากเลยอ่ะโอ้โห item เป็น skill ที่อยากได้ที่สุดในเกมอ่ะโอ้โหฟอร์รูปเลยเหรอ
The enemy is advancing.
รวยโอ้โหผมว่าห้าต่อหนึ่งก็ได้นะถ้าฝักตอนนี้น่ะ โคตรโหดเลยอ่ะดูดิ โอ้โห โอ้โหตายอะเพซิเลนนะ <laughs> โหแล้วฝักนี่ค่อนข้างโหดแล้วจริงๆต้องใส่เกาะให้ผมอย่างเดียวแล้วไปใส่ให้ใครก็ไม่รู้วะไนท์ฮาร์เดน ให้ตีเห็นใส่ เนี่ยเห็นใส่แบบเพซิเลนเนี่ย บาดใบก็ แย่ละ
The enemy is advancing. The Legion have overrun a Hellborn F O B.
โอ้โหเซ็งอะเนี่ย มีเจลาไซแต่ไม่ได้เกาะก็เท่านั้นนะ เขาใส่เกาะให้ผมผมรอดแล้วเลือดมัน น้อยฮีโร่เอจิ
The enemy is advancing.
ใช่ป่ะเฮซิเลนมันฮีโร่ strength ไง เออมันแบบมันอยู่มันอยู่รอดใน ความยุ่งเหยิงเอ้ย ชิปเป่งอะโดนบัตรสัตว์เลือดนะตายไม่รอดหรอกอย่างนี้ ตายนะตาย โอ้โหห้าตัว โง่ ต้องบอกโอ้โหออกลาฟอร์ดกันเยอะแยะเนี่ย ไม่น่าไปเลยวอร์ดฟ้ามันมีอยู่แล้วอ่ะ มีไรฮาวอ่ะเออไม่ออกวอร์ดฟ้าก็โดนฮะอีกฝ่ายนี่ ค่อนข้าง save ตัวเองพอสมควรแต่ไม่ save อะไรหรอก <laughs> มันก็ไม่สามสิบแปดตัวหรอก อ่าฟ้าก็มีตังค์เท่าไหร่เนี่ยมีฟอร์ดวูฟด้วยเฮลัคคิวไปโอ้โหสามพันสี่ฮะ เป็นผมที่ผมว่าดาบทองอะนะแบบยังไงก็ไม่ตายอยู่แล้วว่าโลกนี้อะ มันอยู่สบายแล้วอะ อยู่ตัว โอ้โหโดนนะโดนยังไง ไงเบฮิมอสตัวนี้
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
อ๋อเหมือน ulti แล้วจะติดฟอร์ดวูฟไปนะสำหรับโอ้โห แพนด้านี่ซ่ามาก โอ้โหไม่ซ่าได้ไงมาเป็นสิบตายฮะทีมเราตายแน่นอนรีบรีบขายเลยซื้อซื้อ warp ให้ไว ให้ไวให้ไว ให้ไวเลยบวก เกาะไวๆหน่อย ไวๆหน่อย <laughs> อ้าว โซติสเข้าไปทำไม เกาะให้เราไม่ต้องใส่โซติสมา เกาะมาดิสักที อ๋อหายไปไหนวะ โอ้โหเกาะเกาะไอ้เกาะ เออมาแล้วโอเคได้สักทีนะกว่าจะได้นะ
Hellborn have overrun a Legion F O B.
กว่าจะส่งมาให้ โอ้เจลานี่ค่อนข้างโหดนะ <laughs> วิ่งไปทางนี้ไม่มี skill อะไรนะเจลาตีป้อมไป เออกว่าจะใส่อะช้าเหมือนจะโดนบัตรใบนะกีผมว่าเขาไม่ได้ เหมือนเห็นโดนบัตรใบอยู่ปั๊บปั๊บ แบบหนึ่งอันนี้ผมว่า kill ไปกี่ตัวเอง assist ไปสิบเจ็ดแล้วว่ะเออ
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
มัน ไม่ใช่อะไน ฮาวไม่ใช่ตัว assist เราต้อง kill เยอะ เอ้ยเราข้างล่างโดนหัวตาโอ้โหหัวใจฮะ แบบเอาแบบควาย ถือกับหนังควาย ฟันแทงไม่เข้าไอเดียวนะ ไอ้ยังไง ทลอดทลอดผมมันมันจะเห็นผมหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าขอที ขอทีเดียวพอโอเคโหเมื่อกี้ไม่เผลอกดปุ่มฟังก์ชันเลยนะไม่ใช่ ดิ Windows แปดนะฮะ
The Legion barracks are liquidated.
ไปกดปุ่มที่มันแบบ ไปอยู่อีกหน้านึงอ่ะเออ
Overrun a Legion F O B.
เคยขาดตอนนิดนึง <laughs> ลนไปหน่อยนะผมจะกดขวดโอ้โหโหดมากนี่รีบกดไม่ได้ทำอะไรหรอกเกาะดิเกาะเกาะให้ตัวเองทำไม อะไรเนี่ย ขายอะ รีบส่งเป็นอะไรวะวิงโบโอ้โหโดนอีกเฮ้ยเอ้ยโอ้ย damage สามร้อยอะบวกดิ โอ้โหได้เกาะละไม่ได้เกาะนี่หว่าอะไรวะเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยโหมาถึงมันก็เอาเลยฮะยังไงล่ะโอ้โหโคตรแรง
Knock them down.
ในฮานี้มันโหดจริงนะ
Stay down. The Legion barracks are liquidated.
<laughs> โอ เค นี้ผมก็ item ค่อนข้าง full นะ ถ้าเจาะอีกอันหนึ่งออกได้แล้วออกได้ก็น่าจะเป็นอะไรดี เจาะเกาะนะ เจาะเกาะน่าจะ work หรืออะไรที่มันแบบเอาเอฟเฟกอะดาบสามสีก็ได้นะ work หมดเลยฮาคอนเบดอะไรพวกเนี้ย แต่ว่า ไม่เอาเวทดีกว่า ไม่เอาฮาคอนนะ เพราะว่า เรามีนี่ไงเขาเรียกว่าอะไรเพซิเลนะที่ ulti มันสามารถลดเกาะได้ เราออกเป็นพวก damage กายภาพน่าจะเห็นผลมากกว่านะ ดีกว่าออกเป็นฮาคอนเบดนั่นเอง อ่าพีเดเตอร์นะพีเดเตอร์ พีเดเตอร์ โอ้โห ตายหรือเปล่า ยังไงอ่ะ โอ้โห คอนตันของแท้ โอ้โห ฟักดูดมา <laughs> ดูดมาสมัยชาร์จไป เอ้ยซี่อยู่ โอ้โหแม่ด้วย โชชามามีออกเขียวด้วยนะ ตัวเองก็ตีไม่ได้แท้ๆไม่จะอยากออกเขียวอีก นี่ อันนี้ผมก็ได้เกาะ ไม่รู้ว่าเจลาเนี่ยรู้งาน <laughs> รู้งานมากกว่าเดิม ยังไงต่อดี เหมือนจะเอ็นแล้วแต่อีกทีมนี้ก็ไม่โหวตคอนสักทีนะ แต่โหวตคอนแล้วล่ะผมว่า <laughs> แต่ไม่ยอมกด ไหนอ่ะติดตันนี่ โอ้โหถ้าติดตันนี้ไปหวั่นแล้วเนี่ย ต้องหาคอนแล้วจริงๆอ่ะ ต้องหาคอนแล้วอ่ะ ถ้ามันเจาะเขียวอย่างนี้แล้วก็นะ <laughs> อุสดิบดีอะ สุดท้ายก็ออก ไหนแต่ยังห้างเร็วนะ โหแต่กดเอลเดอร์นี่ยิ่งเร็ว โอ๊ยแหลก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  โอ้โห โดนชิ่งรัวๆ ขาดกี่บาทวะเนี่ย สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ขาดอีกร้อยสี่สิบบาทนะ ขอเหอะ โอเคอะสวยงาม ไป เอ้ย หืม โอ้โห อยากได้ฮาคอน โอ้โห มัน อะไรอ่ะ เอาเอาไปไหน อืมตะกี้บิงไม่ ขอที่ ไม่ได้ตีนะ ฝ่ายนี้หวาด หวาดอะไรเต็มไปหมดเลยฮะ แล้วผมซื้อหวาดแล้ววะเนี่ย นี่ฮะ มีหวาด หวาดฟ้าสองอันเลยนะ กลัวไม่เห็น โดนตัน
The Hellborn have overrun the Legion F O
เอ้ยเอ้ย เขาป้อมไม่ดิ โอ้โห ถ้าเจราไซจะอย่างนี้ขนาดนี้แล้วก็นะ ไม่เข้าไม่ได้แล้ว เอ้ยโห อะไรอ่ะ เฮ้ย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 ก่อนฮัดออนฮัดไป โอเคอะสวยงามอะ เพื่อนก็ปกป้องชีวิตผมไม่ได้ แล้วก็เนี่ยเจโนไซด์ฝ่ายไม่คอนก็โดนยาคาบอรัวๆนี่ฮะดู โอ้โห โชว์สเต็ป เห็นหน้า เห็นหน้า โหดมาก ไม่ฮะ ทีเดียว เอ้ย เฮ้ย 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 เกือบตาย เฮ้ย ทำไมมัน skill ไม่ได้วะ ไม่รู้นะ แต่ว่าก็จบไปด้วยสกอร์ สิบแปด ห้าสิบสาม สกอร์ส่วนตัวผมก็เป็น สิบห้า สาม ยี่สิบสี่ ซึ่ง assist น่าจะเยอะสุดในทีม <laughs> แล้วล่ะ อ่าครับ ก็จบไปง่ายๆนะ สำหรับไนท์ฮาวก็คงจะเห็นครับว่าเล่นยังไงประมาณไหนบ้าง ถ้าผมเล่นซ่าเยอะนะเกมนี้ก็ใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์ได้แล้วมีอะไรก็สามารถ comment กันมาได้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ของผมนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ ไปจ้านี่ได้ครบเจ็ดอันแล้ว ไปจ้ะ บ๊ายบาย